ผิดใจ ‘หม่ำแทบไม่มีกิน ชีวิตล่าสุด ยาว ลูกหยี ยอมออกวงการตลกหลังไม่มีใครจ้างงาน ครั้งหนึ่งชายคนนี้เคยไปยืนอยู่จุดสูงสุดของวงการตลก และยังได้แสดงภาพยนตร์และละครทีวีหลายเรื่อง สำหรับตลกชื่อดัง ยาว ลูกหยี หลังห่างหายจากวงการบันเทิงเขาได้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัว ณ บ้านเกิดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร และก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ ผมประสบความสำเร็จในอาชีพเซลล์มาก เพราะสินค้าขายดี บางทีขายจนหมดโกดัง ทำอยู่หลายปีพอมีเก็บ จึงรวบรวมเป็นสินสอดไปสู่ขอคุณพิชยามาเป็นคู่ชีวิต อยู่กินกันมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว เขายังทำอาชีพเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ออกบูธตามห้างอีกราว2 ปี กระทั่ง ‘หม่ำ จ๊กมกตลกรุ่นพี่ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นลูกน้องในคณะตลกเทพโพงาม ไปพบปะเข้า จึงเอ่ยปากชักชวนให้เปลี่ยนอาชีพ หน้าที่ในคณะตอนอยู่กับคุณ ‘หม่ำคือขนของ เก็บอุปกรณ์ชิงฉาบ วิกผม จนกระทั่งปี 39 ตัวเล่นขาดเลยได้ขึ้นไปบนเวที แต่ยังไม่ได้เล่นอะไรมาก พอเล่นไม่เป็น แต่พออยู่ไปสัก 3-4 ปี เริ่มซึมซับมุกต่างๆ จนเกิดความคิดอยากเป็นนักแสดงตลก ตอนเป็นเซลล์มีรายได้วันละ 250 บาท แต่นักแสดงตลกตอนนั้นรายได้อย่างต่ำๆวันละ 4,000 ถึง 5,000 บาท แล้วจะไปทำงานอะไรที่มีรายได้ดีเหมือนเล่นตลก ไม่มีแล้ว เห็นตลกหลายคนมีบ้าน มีรถ ผมเลยตั้งใจสักวันหนึ่งต้องเป็นตลกให้ได้ ร่วมงานกับ ‘หม่ำ จ๊กมก อยู่ได้ราว 3 ปีเศษ เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เมื่อหยองลูกหยีดาวตลกรุ่นพี่ ลาออกจากคณะสีหนุ่มเชิญยิ้ม และชักชวนให้คุณยาวมาร่วมตั้งคณะตลกด้วยกัน ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของฉายา ยาว ลูกหยี ที่ใช้หากินมาถึงปัจจุบัน กว่าที่ผมจะมีตังมีธุรกิจ มีชื่อเสียงได้อย่างทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าผมล้มมาแล้วกี่ครั้ง ตอนนั้นผมอยู่กับภรรยาอยู่กับลูก แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผมเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพ แบบมีเสื่อผืนเดียวหมอนก็ไม่มี มาได้งานเป็นเด็กอยู่ในคณะตลกของ ‘หม่ำ จ๊กมก ยาว ลูกหยีทำทุกอย่าง ตั้งแต่ขนเครื่องดนตรี เก็บชุด เก็บวิก ล้างถ้วยล้างชาม ขนตู้ ทำงานจนเก็บได้ส่วนหนึ่ง ผมก็เลยกลับบ้านเพื่อที่จะไปหาเขาเกือบปีที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เขาก็บอกกับทุกคนว่าเขารอผมอยู่คนเดียว ผมซึ้งในน้ำใจเขามาก ทั้งอดทน ทั้งขยัน ทำงานเย็บผ้าไปด้วย